สวัสดีครับ วันนี้ก็มีข้อมูลเปิดตัวของ realme 10 Pro Series นะครับ ก็มี 2 รุ่นก็คือ 10 Pro Plus กับ 10 Pro นั่นเอง โดยรุ่น Pro Plus เนี่ยก็เป็นรุ่นที่มาแทนตัว 9 Pro Plus นั่นเองนะครับ จะเห็นว่าดีไซน์เนี่ยมีการปรับปรุงใหม่แบบยกเซตเลย มีให้เลือกถึง 3 สีก็คือสี Starlight สีฟ้า และก็สีดำนะครับ ก็สวยงามทั้ง 3 สีเลย แต่สีที่เขาเน้นก็คือสี Starlight นะครับ มากับหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.7 นิ้ว ก็เป็นจอ AMOLED ที่เรียกว่าคุณภาพสูงทีเดียวนะครับ ทั้งเรื่องของการแสดงผลความสว่าง แสดงผล 120 Hz แล้วก็บอกเลยว่าขอบนี้บางมากๆนะครับ เพียง 2.33 เนาะ แล้วก็รองรับ HDR10 120 Hz ชิปประมวลผลใช้ dimensity 1080 จาก MediaTek นะครับ ก็เป็นชิปตัวใหม่ที่ performance ค่อนข้างดีทีเดียว เรื่องความจุเนี่ยเขาให้มาสูงสุดถึง 256 กิกนะครับ แล้วก็แรมเนี่ยสูงสุดที่ 12 กิก สามารถเพิ่มได้สูงสุดถึง 20 ก็คือ 12บวก8เนาะ เป็น Dynamic ของเขาอ่ะนะครับ กล้องหลักเนี่ยเขาใส่มาที่ 108 ล้านพิกเซล ใช้ ISOCELL HM6 นะครับ ไม่มี OIS นะ แล้วก็มีรุ่นก็คือ realme 10 Pro ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นรุ่นที่ลดสเปคลงมานะครับ แต่ราคาก็ถูกกว่าเช่นกัน เขามากับหน้าจอ IPS 120 Hz นะครับ ขนาดอยู่ที่ 6.72 นิ้ว ซึ่งขอบเนี่ยบางมากๆนะครับ เพียง 1 มิลลิเมตร รองรับการแสดงผลสูงสุด refresh rate ที่ 120 Hz นะครับ ก็ลื่นๆกันไปเลย ซึ่งฝาหลังเนี่ยจะเป็นสีสันเดียวกับ realme 10 Pro Plus นะครับ ซึ่งก็จะเน้นสี Starlight เป็นหลัก เรื่องชิปประมวลผลใช้ Snapdragon 6955G เหมือนกับ realme 9 Pro 5G นะครับ แล้วก็เมมเป็น UFS 2.2 กล้องหลักเหมือนกันนะครับ ใช้ 108 ล้านพิกเซล ISOCELL HM6 แล้วก็แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ โดยรุ่น Pro เนี่ยชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ราคาเนี่ยอยู่ที่ 1599 หยวนสำหรับรุ่น Pro นะครับ8บวก256 เนาะก็ประมาณ 8,500 บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่แพงแล้วก็ได้ความจุเยอะด้วย ส่วนรุ่น Pro Plus จะแพงกว่านะครับ อย่าง8บวก128 เขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 9,000 บาทนะครับ ส่วนรุ่น 256 เนี่ยก็ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ก็รอติดตามได้ในไทยในช่วงต้นเดือนธันวาคมครับ